ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์กันอีกเช่นเคยในวันอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับ 10 เกมแนว RPG หรือว่าเกมแนวสมบทบาทที่เราต้องไปลงดันหรือว่าฆ่า monster เล่นสนุกเล่นเป็นเพลินครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นเกมมาใหม่หรือว่าเกมที่ลงใหม่ๆมาเอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะได้เกมไปโหลดเล่นกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Glue me together.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Moonlight Sculptor นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG ที่ทำมาจากนิยายในเกาหลีเลยนะครับเนาะแล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะมี ลูกเล่นอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับอาชีพในตัวเกมนะครับมีอาชีพให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายมีการแต่งหน้าตาตัวละครหรือว่ารูปร่างตัวละครด้วยนะครับเนาะแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีระบบการเล่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากการลง dungeon ด้วยนะครับก็จะเป็นตัวของการทำอาหารครับของหรือว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆในเมืองต่างๆนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีระบบการสร้างบ้านของเราด้วยสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นกันดูได้นะ
Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this.
เกมที่2เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Albion Online นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ทำออกมาค่อนข้างจะนานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่ง port ออกมาในมือถือเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG ที่ออก แนวสไตล์แฟนตาซีหน่อยๆนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกม Open World ที่มีอะไรต่างๆให้เราทำค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเราไป dungeon หรือว่าเราเนี่ยจะมาเล่นในภารกิจต่างๆหรือว่าภารกิจอื่นๆได้นะครับก็จะเป็นพวกปลูกผักทำฟาร์มหรือว่าระบบบ้านพักต่างๆโอ้โหมีเยอะแยะมากมายให้เราเล่นเลยภาพกราฟิกภายในเกมถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่ได้กินสเปคนะคือแบบภาพกราฟิกถือว่า low มากๆแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับระบบภายในตัวเกมจะมีอยู่3ระบบเลยก็จะมีโหมด เล่นกับ monster หรือว่าโหมดผจญภัยเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นโหมดที่ลงหลักปักฐานแล้วก็สร้างเมืองนั่นแหละนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นเกมนี้ดูได้
It's just another doorway to open up and see what kind of lifeline will be waiting there for me.
เกมที่3เนี่ยก็จะมีชื่อว่า EOS Red นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เปิดให้บริการนานแล้ว แล้วก็ได้ปิดตัวไป แล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็คือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีคนเล่นเยอะมากๆในสมัยก่อนเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะไป ช่วยชาวบ้านจาก monster ที่จะออกมาอาละวาดนะครับภายในตัวเกมจะมีพวกสายต่างๆ ให้เราเลือกเล่นเนี่ยอยู่ 5 สายเลยนะครับ สายโจมตีใกล้โจมตีไกลสายเวทก็มีให้เราเลือกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะสามารถซูมเข้าซูมออกได้ แต่ว่าระบบการเล่นมันจะเป็นระบบการแบบใช้แบบ auto นะครับ ทั้ง skill หรือว่าการใช้ item ต่างๆ หรือว่าการเก็บ item ต่างๆ ก็เป็นระบบ auto เลยนะครับ เราสามารถเรียนรู้เพื่อเพิ่ม status ให้ตัวเราให้เก่งขึ้นมาได้นะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์ RPG แนวสไตล์ auto แล้วก็เป็นภาพมองมุมสูงอยู่ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ
I won't rest. I won't give up, I'm still healing. I fight the pain that I once let kill my vibe. I fear the day that I lose the chance to fight. So I stand up tall.
สำหรับเกมที่ 4 เนี่ยก็เอาใจคอในชอบเล่นเกมแนว สไตล์ Ragnarok นะครับ ก็ต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok X New Generation นะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ออกตัวมาใหม่ อัปเกรดจาก Ragnarok ภาคเดิมก็จะเป็น Ragnarok ที่เป็นภาพ 3D เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าระบบภายในตัวเกมนะครับจะเป็นระบบที่ยังคงเดิมอยู่นะครับ ก็อย่างเช่นพวกล่า monster หรือว่าไปผจญภัยต่างๆ ก็มีคล้ายๆกันอยู่นะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับปลดล็อกเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับทำ quest ต่างๆไปเรื่อยล่าสัตว์ล่าบอสต่างๆ ก็คล้ายๆกับ Ragnarok ตัวเก่าๆเลยเนาะแล้วก็พวกตัวละครต่างๆ เราสามารถดูได้ก่อนว่าตัวละครเนี่ยมีความสวยงามหรือว่ามี skill ต่างๆได้นะครับ เกมนี้จะมีการอัปเกรดตัวละครอัปเกรด skill ต่างๆ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งของ Ragnarok X นะครับจะเป็นจุดเด่นที่ว่าภาพกราฟิกมันจะค่อนข้างทำออกมาค่อนข้างจะมีความน่ารักน่ารักหน่อยนั่นเองนะครับจะช่วยให้เรามีแรงในการเล่นอีกเช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันได้เลยนะ
I won't give up, I'm still healing.
I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red.
ก็มาอยู่สำหรับเกมที่ 5 หรือว่าเกมอันดับครึ่งทางกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมครึ่งทางเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์ roguelite แล้วก็อยากหาเกมแนว RPG เล่นอยู่ ก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Riven Not นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกม roguelite Action RPG ที่เราเนี่ยจะลงไปในด่านสุ่ม หรือว่า map สุ่มนั่นเองนะครับภายในตัวเกมนะครับจะมีพวก skill ต่างๆเพิ่มให้เราตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะใส่ skill ไหนมา หรือว่าจะใส่ item ไหนมา ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราเนี่ยจะบริหารจัดการยังไงนะครับคือศัตรูในเกมนี้นะครับจะเจอแบบสุ่มเลยจะไม่เจอแบบเดิมนะครับก็อาจจะทำให้คนเล่นเนี่ยไม่น่าเบื่อแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เราเล่นค่อนข้างเยอะมากมาย มีระบบการขาย item เพื่อจะเอาไปซื้อ item ให้เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้นด้วย ภาพกราฟิกภายในเกมมันจะออกแนวสไตล์ polygon ภาพมาในการเล่นเกมนี้สามารถปรับได้ทั้งมุมสูงหรือว่าภาพบุคคลที่ 3 เลยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ไปลองเล่นกันได้นะ
One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. He runs away. I'm sorry that
ก็จะมีชื่อว่า The Legend of Neverland นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG ภาพออกแนวอนิเมะนะครับที่เราเนี่ยจะอยู่ในโลกแฟนตาซีนะครับเราสามารถเลือก 4 อาชีพได้นะครับแต่ละอาชีพก็จะมีความแตกต่างกันไป เกมมันจะออกแนวคล้าย Genshin Impact เลยเนาะแต่ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องเล่นแบบระบบ auto นะครับก็คือมันจะทำอะไรต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับระบบ auto ของเราเลยสามารถปล่อยให้มันเล่นไปได้ เกมนี้นะครับจะมี life skill อื่นๆด้วยนะครับ ทั้งการ craft สิ่งต่างๆ ตกปลาทำอาหารจับแมลงหรือว่าขุดเหมืองก็มีให้เราไปเล่นนอกเหนือจากการลง dungeon เช่นเดียวกันเลยเนาะแล้วก็เกมนี้จะมีระบบการแพ้ธาตุด้วยนะ ก็คือมีแพ้ธาตุน้ำแพ้ธาตุไฟ แพ้ธาตุดิน อะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่อาจจะใส่มาในเกมนั่นแหละนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะ
Before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry.
เกมที่7เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็อยากหาเกมแนวซูเปอร์ฮีโร่เล่นอยู่นะครับก็ต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า DC World Collide นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based RPG ที่เราเนี่ยจะรวมฮีโร่ในตัวของ DC จากวัน DC เนี่ยมาเล่นกันนะครับภายในเกมนี้ครับจะมีฮีโร่ให้เราสะสมมากถึง 50 ตัวเลยเนาะก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเลือกกันว่าเราเนี่ยจะจัดตำแหน่งไหนให้สอดคล้องหรือว่าให้ ตรงโจทย์ที่เราต้องการนะครับเพื่อจัดทีมเนี่ยไปสู้กับฝั่งศัตรูนั่นแหละนะครับภายในตัวเกมนะครับก็จะมีการสร้างฐานด้วยนะเกมนี้จะเป็นระบบ auto ในการต่อสู้นั่นเองนะครับออก skill ต่างๆก็จะเป็นระบบการต่อสู้ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เพราะว่ามันจะมีภาพตอนใช้ท่าไม้ตายด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยก็ลองโหลดเล่นกันดูได้นะ เกมที่8เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวแอคชั่นแล้วก็บวกผสมแนว RPG เข้าไปด้วยนะครับก็ต้องไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Punishing นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นที่เราเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพในโลกอนาคตนะครับที่ต้องต่อสู้กับเครื่องจักรหรือว่าพวกหุ่นยนต์ต่างๆนะครับภายในตัวเกมนะครับจะเป็นภาพออกแนวสไตล์อนิเมะเลยนะครับก็คือเป็นเกมที่มันจะมีทำออกมาค่อนข้างจะดีมากๆก็จะมีระบบการใช้ท่าต่างๆด้วยถ้าเราเนี่ยกด combo ท่าต่างๆให้มันผสมกันหรือว่าให้มาเรียงกันได้ถูกต้องตามที่ระบบมีนะครับมันจะทำให้ skill ของเรามีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับเกมนี้มีโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็มีโหมด PVP เล่นกับคนอื่นได้ด้วยมีระบบกาชาปองมีระบบการอัปเกรดตัวละครแล้วก็มีการตกแต่งห้องเช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้มือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เลยเนาะ
I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories.
เกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Trial of Mana Mobile นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC เลยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยบวกผสม RPG ที่ว่าเราเนี่ยสามารถเล่นเป็นแบบ dungeon ลงดันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเกมนี้ไม่เป็นเกมที่ไม่ใช้เน็ตนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมี skill ต่างๆหรือว่าตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนเยอะแยะมากมายเลยภาพกราฟิกก็จะเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยทีเดียวนะครับเนาะรูปแบบความสามารถในเกมนี้มีมากถึง300กว่าแบบให้เราไปเล่นกันเลยนะครับก็คือแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็เกมนี้นี่ครับเป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็รอมันลดราคาก่อนได้ค่อยไปซื้อ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ เกมสุดท้ายนี่ก็จะมีชื่อว่า Blade and Sword 2 นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมภาคต่อเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับยังไม่ลง Play Store ไทยนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ต้องไปเล่น Store นอกก่อนนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ระบบการเล่นนะครับคล้ายๆตัวของ Blade of Sword ธรรมดาเลยหรือว่าภาคแรกนั่นแหละนะครับเกมนี้นะครับจะมีตัวละครต่างๆ อาวุธต่างๆ ให้เราเลือกเล่น แล้วก็อาวุธในเกมนี้สามารถเปลี่ยน ได้ตลอดเลยเราไม่พอใจสายไหนหรือว่าเราไม่อยากเล่นสายนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลย เกมนี้จะเป็นระบบแบบ auto skill auto การใช้ item นะครับมันจะใช้เองหรือว่ามีการกู้คืน EXP หรือว่า item ที่ตายจาก monster นั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็มีระบบ clan มีระบบการซื้อของในเมืองด้วยนะครับมีการเก็บของในคลังด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือระบบการอัปเกรดของแล้วก็การเปิดกาชาแล้วก็สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับเป็นเกมที่เขาจะมีระบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นก็คือสามารถไปลองเล่นได้ในเซิร์ฟต่างประเทศ แต่ว่าใครที่ยังไม่อยากเล่นหรือว่ารอเซิร์ฟไทยอยู่ก็ต้องรอกันต่อไปนั่นเองนะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมแนว RPG หรือว่าแนวสมบทบาทที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเคียงเข้ามาก็ขอไปได้ใต้ล่างของทุกคลิปนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไล่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
They come from the heart, glue me together and tear me apart.